ต้ม ผัด แกง ทอด หลากหลายเมนูของความอร่อยกับวิธีการปรุงแบบต่างๆ สำหรับการปรุงอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำมันพืชเป็นหลัก โดยเฉพาะเมนูชื่นชอบ เช่นเมนูทอดแบบต่างๆ ก็คงหนีไม่พ้นต้องจัดการกับน้ำมันที่ใช้แล้วอย่างถูกวิธี เพื่อที่จะไม่เป็นมลภาวะต่อทางสภาวะแวดล้อมแบบต่างๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ง่ายกินง่าย Style UK โกดังหลังครัววันนี้ จะพาทุกท่านมาชมวิธีการจัดการกับน้ำมันที่ใช้แล้ว เพื่อความเหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมที่ถูกต้องครับ โบราณท่านว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ไม่ยากเลยครับ วิธีจัดการที่ถูกต้องนั้น เพียงท่านเรียกบริษัทที่ต้องการน้ำมันดำเข้ามาจัดการให้กับท่าน รายได้ส่วนหนึ่งจากการขายน้ำมันดำนั้น ย่อมเป็นผลดี 100% แน่นอน ดีกว่าเราจะนำน้ำมันดำทั้งหลายนั้นไปทิ้งในแหล่งทำบำบัดธรรมชาติ ซึ่งเป็นมลภาวะและมลพิษต่อมาในภายหลัง ประโยชน์ของเขาก็คือสามารถนำมาปรับเปลี่ยนแปรสภาพให้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์หรือเครื่องยนต์ต่างๆได้ หรือที่เราเรียกกันว่าน้ำมันดีเซลนั่นเองนะครับ